มาออกแล้ว ขณะนี้ ขณะนี้สมิงทองเป็นตัวนำสิริชัยวงศ์เป็นตัวที่สองทศกัณฐ์เป็นตัวที่สามถัดไปเป็นคุณนายเอ็ม ที่ไปสี่ขณะนี้สมิงทองยังเป็นตัวนำทศกัณฐ์เป็นตัวที่สองสิริชัยวงศ์เป็นตัวที่สามถัดไปเป็นคุณนายเอ็มพิชิตชัยวงศ์ ที่ไปสามขณะนี้สมิงทองยังเป็นตัวนำพิชิตชัยวงศ์เป็นตัวที่สองคุณนายเอ็มเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นพิสิริชัยวงศ์ ไปสิวงทางตรงขณะนี้ สมิงทองยังเป็นตัวนำพิชิตชัยวงศ์เป็นตัวที่สองคุณนายเอ็มเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นจอมขวัญ ขณะนี้ สมิงทองยังเป็นตัวนำคุณนายเอ็มเป็นตัวที่สองจอมขวัญเป็นตัวที่สามขณะนี้สมิงทองเป็นตัวนำจอมขวัญเป็นตัวที่สองคุณนายเอ็มเป็นตัวที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่สามสมิงทองหมายเลขสี่ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสิบจุดแปดห้าวินาที จอมขวัญหมายเลขหนึ่งชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสิบเอ็ดจุดห้าเก้าวินาที คุณนายเอมหมายเลขหนึ่งก็ชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสิบสองจุดหนึ่งสี่วินาที